เรามาทำห้องแคสเกมนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวซื้อคอมมาติดตรงนี้ พร้อมแล้ว ก็ประมาณนี้แหละ ห้องโล่งๆไม่มีอะไรนี่ก็เตียงนอน นี่ก็พัดลมนี่ก็แอร์ เนี่ยเราจะซื้อคอมมากับโต๊ะคอมมาตรงนี้เราจะมาทำห้องเล่นเกมกันทุกคน ไปดูกันเลย let's go go นี่ก็ ที่แต่งตัวนะครับ นี่ ห้องแคสเกมของเราครับ มีอะไรบ้างไปดูกัน จุดจุดคอม นี่เราก็ได้ซื้อคอมมาที่เรียบร้อยแล้ว คอมก็สองหมื่นนิดๆครับ นี่ก็ไมค์ครับในการแคส นี่ก็จอร้อยสี่สี่ มีไมค์มีกล้อง นี่แล้วก็คอมสเปกกากครับ ก็คีย์บอร์ดหกสิบเปอร์ เปลี่ยนสีได้ นี่ แล้วก็มีเด็กกระโปรงด้วยครับ ไม่บอกกัน นี่ ไม่มีอะไรมากครับ ของเราก็เมาส์ก็โซวี่ คีย์บอร์ดก็รุ่นอะไรไม่รู้ อันนี้นะ ไมค์ก็ปรับเสียงขึ้นลงได้ครับ เวลาเรา stream เราพูดปากเราอยู่ใกล้ๆไมค์ นี่ก็คอมเปิดไว้เดี๋ยวมันร้อน นี่เดี๋ยวอยากดูกล้องเลยใช่ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะครับเห็นไหม ชัดเจ๋วปะล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ มีไฟครับไฟมีสองดวงครับเปิดสองดวงนะ เปลืองเกิน มีตุ๊กตาครับไม่ใช่ห้องผู้หญิงนะครับ นี่มีรูปอะไรตกแต่งธรรมดาครับ มีไฟโดนัทด้วยเวลาเรา stream ช่องหน้าแล้วก็หน้าแบบขาวครับผม นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่นี้ก็ stream ได้แล้วงบหมื่นนิดๆสองหมื่นนิดๆพูดถึง กล่อง Wi-Fi ก็ ประมาณนี้แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ